ตันตันหาวิธีใช้แกะ
พี่เตอร์มา โอ้หูหู มามามัมกันเร็ว
นี่คือทางเรียกที่แอบที่ได้สุด แอบแล้วครับ
โอเคครับ เอาอะไรไปแอบมาครับ
ก็ตันไง
แอบเพราะว่าอะไรครับ
ก็แอบเพราะว่าป๊าป๊าจะเอาบาตัน
<laughs>
แม่ครับตอนป๊าป๊าไม่มีตังค์แล้วแม่ก็ให้ป๊าป๊าดิ
อ่ะแล้วถ้าแม่ไม่มีอ่ะ
อย่ามาให้เติมอย่ามาให้เติมมาตัน เติมจะหมดเติมเกิดจะซื้อของเล่นได้แล้ว
อ๋อทำไมถึงอยากแต่ซื้อของเล่นนะลูก
ก็อยากซื้อของเล่นนะ
อืม ของเล่นที่มียังไม่พออีกเหรอครับ
ไม่พอ
เหรอ ต้องแค่ไหนถึงพอ แม่เห็นบางคนยังไม่มีของเล่นเลยอ่ะ
หนึ่งอัน
อืม หนึ่งอันคือพอแล้วใช่ไหม เติบโตทำอะไรอีกแล้ว